ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับ มาตอบคอมเมนต์แล้วก็มา DIY ในส่วนของ ตัวช่วยนะครับ หรือว่าวิธีการ นะครับดันลูกสูบเบรกนะครับ นี่นะครับวิธีการดันลูกสูบเบรก นะครับ เมื่อเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเราจำเป็นจะต้องทำการ ดันลูกสูบเบรกกลับคืนนะครับ ดันลูกสูบเบรกกลับคืนตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือตำแหน่งลงมาสุดนะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งยืดออกไป นะครับ ทีนี้ก็มีเพื่อนๆ FC ถามมา 2-3 เจ้าแล้วนะครับ มีวิธีการ ยุบลูกสูบเบรกยังไงนะครับ มันมีอยู่ 2 วิธีนะครับเพื่อนๆนะครับหนึ่งละ นะครับ ยุบลูกสูบเบรกด้วยเหล็กงัดยางนะครับ มีวิธีการง่ายๆนะครับ กับประเด็นที่ 2 ก็คือผมจะ DIY เครื่องมือขึ้นมาเองโดยที่เพื่อนๆลงทุนแค่ 15 บาทแล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อ C Clamp นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ DIY กันเลยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับเมื่อมีการเปลี่ยนลูกสูบเบรกไม่ใช่เปลี่ยนลูกสูบเบรกนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนผ้าเบรกดิสนะครับผ้าเบรกดิสนะครับ เวลาใช้งานไปนะครับ ลูกสูบเบรกจะดันออกมาดันออกมานะครับ เนื่องจากผ้าเบรกบางผ้าเบรกสึกนะครับ ลูกสูบเบรกจะยืดตัวออกมานะครับ ออกมาจนสุดแล้วนะครับ ว่าง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ พอลูกสูบเบรกดันออกมาจนหมดผ้าเบรกหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนผ้าเบรก นะครับ พอเราเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เราจะต้องทำการ นะครับ ก่อนที่เราจะทำการใส่ผ้าเบรกใหม่เข้าไปนะครับ เราจะต้องทำการดันลูกสูบเบรกย้อนกลับคืนนะครับ ให้เข้าไปจนมิดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้จะมีปัญหาอยู่นะครับ ถ้าลูกสูบเบรกออกมาจนเลยล็อกออกมาแล้วนะครับ แบบว่าเอาจนผ้าเบรกหมดจานดิสเบรกบางนะครับ ลูกสูบเบรกจะตกล่องนะครับ ตกล่องก็คือบางทีลูกสูบเบรกนะครับ อาจจะเลยบ่าซีลออกมานะครับ เวลาดันลูกสูบเบรกเข้านะครับ จะดันเข้าได้ยากนะครับ เพราะว่าท้ายของลูกสูบจะไปติดช่วงบ่าซีลนะครับเพื่อนๆนะครับ จะมีปัญหาในช่วงการ เอาลูกสูบเบรกเข้านะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา DIY ก่อนนะครับ ช่วงแรกจะเป็นการ DIY เครื่องมือนะครับ ต่อไปก็จะเป็น วิธีการ ยุบลูกสูบเบรกหรือว่าดันลูกสูบเบรกคืนนะครับ 2 วิธี นะครับเอา3วิธีหลักๆแล้วกัน นะครับเพื่อนๆ3วิธีหลักๆแล้วกันนะครับ วิธีที่1นะครับผมจะ ใช้เครื่องมือที่ DIY ขึ้นมานะครับวิธีที่2นะครับอาจจะ ใช้เป็นเหล็กงัดยางนะครับวิธีที่3ผมจะใช้เป็นคีม นะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับก่อนอื่นเรามาทำการ DIY เครื่องมือ ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธี DIY เครื่องมือนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับเพื่อนๆลงทุนแค่ น็อตตัวเดียวนะครับน็อตเกลียวนะครับ น็อตเกลียวตลอดตัวเดียวนี่แหละนะครับจะเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะครับ เบอร์12 14 17ก็ได้นะครับขอแค่ให้ยาวไว้ก่อน นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้น นี่ อุปกรณ์ของเรา นะครับเพื่อนๆ นี่ไงนะครับแล้วก็เอาน็อต ตัวนี้อาจจะรูเล็กนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมมีน็อตตัวใหญ่ นะครับจริงๆแล้วเอาเบอร์14ก็ได้นะครับ ผมมีน็อตตัวใหญ่ก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวใหญ่นะครับเอาน็อตตัวเมียมาเชื่อมติดกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาเป็นว่าผมขอเชื่อมก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่อง วิธีการดูดนะครับวิธีการดันลูกสูบเข้านะครับเพื่อนๆนะครับขอเชื่อมน็อตตัวเมียติดตรงนี้ก่อนนะครับ พอดีมี FC ถามมาก็เลยมา DIY ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วผมใช้แค่เหล็กงัดยางก็พอแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้ตัวดูดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จริงๆแล้วคำแนะนำนะครับก็คือให้เชื่อม ซ้ายขวานะครับถ้าเชื่อมหน้าหลังแบบนี้ มันจะไปติดไงนะครับไปติดตรงง่ามนี้นะครับไปติดตรงง่ามนี้นะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเข็นรถมาก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็หลังจากที่ทำการ DIY เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานนะครับตัวดันลูกสูบเบรคคืนนะครับเพื่อนๆ นะครับจากการ DIY จากเศษวัสดุเก่าๆนะครับเศษชิ้นส่วนเก่าๆภายในร้านเราเองนะครับลงทุนซื้อน็อตตัวเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับ10 กว่าบาทเอง นะครับ
ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ทำการ DIY เครื่องมือขึ้นมานะครับโดยการ เอาน็อตตัวเมียมาเชื่อมติดกับผ้าเบรกเก่าๆนะครับ ที่เขาเจาะรูไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาสวมลงกับปั๊มเบรกแล้วก็ใช้น็อตตัวผู้นะครับ ดันลูกสูบเบรกคืนอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปตอนนี้นะครับ คลิปจะไปเร็วหน่อยนะครับ 4x นะครับ นะครับ ก็เป็นอันว่านะครับสามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ ถ้าคำแนะนำก็ แนะนำให้เป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการดันลูกสูบเบรกเข้าด้วยเหล็กงัดยางนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เหล็กงัดยางของเรานะครับเพื่อนๆนะครับ ปลายเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว J นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเอา J กับ J หันหลังใส่กันนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนจะกลายเป็น V นะครับทำให้เป็นลักษณะตัว V นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็บีบตัว V ข้างบนนะครับ ข้างล่างเขาก็จะง้างออกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการผลักดันลูกสูบเบรกคืนนะครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้าลักษณะแบบนี้ถ้าผ้าเบรก ถ้าลูกสูบเบรกออกมาเยอะเกินไปก็ ใช้เหล็กงัดยางดันกับลูกสูบเบรกโดยตรงนี่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเอาสวมลงลักษณะแบบนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นตัว V เห็นไหมนะครับ ข้างบนจะเป็นตัว V นะครับ ถ้าผมบีบ เหล็กงัดยางเข้านะครับ ถ้าบีบข้างบนข้างล่างจะง้างออกนะครับ เวลาเหล็กงัดยางง้างออกก็จะไปผลักดันลูกสูบเบรกกลับคืนนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องมือนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ค่อยๆดันนะครับ เห็นไหมลูกสูบเบรกก็ขยับถอยเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่ผลักดันรอบไปรอบแรกรอบสองนะครับ เราก็ใช้ผ้าเบรกรองเข้าไปนะครับรองเข้าไปก่อน นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับ นี่ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าลูกสูบเบรกจะเข้าไปสุดนะครับเพื่อนๆบีบข้างบนครับ บีบเหล็กงัดยางข้างบนครับ ก็จะค่อยๆเข้าไปนะครับ อันนี้เหล็กงัดยาง สันเหล็กงัดยางหลุดออกจากกันนะครับ เมื่อกี้ก็เลยมีเสียงดังนิดนึง นะครับ หลังจากที่ ใช้ผ้าเบรก1ตัวนะครับ ยังเข้าไม่สุดนะครับ เราก็จะใช้ผ้าเบรกเก่า2ตัวนะครับ นี่สอดลงไปรวดพี่น้องนะครับ แล้วก็เหล็กงัดยางสวมลงไปลักษณะเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะเหมือนเดิม เป็นตัว V นะครับ ก็บีบข้างบนเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะเห็นไหมสุดแล้วนะครับ ลูกสูบเบรกนะครับ ทุกครั้งก่อนที่เพื่อนๆจะทำการดันลูกสูบเบรกนะครับ ให้ทำการล้างทำความสะอาดลูกสูบเบรกก่อนนะครับ อย่าให้มีเศษดินเศษขี้โคลนเศษสนิมนะครับ
ครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับกับ2วิธีผ่านไปนะครับสำหรับวิธีการเอา
ดันลูกสูบเบรก กับที่เดิมนะครับก่อนที่เราจะทำการเปลี่ยนผ้าเบรกก็มีวิธีการง่ายๆ ดังที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับจะมีอยู่2อย่างง่ายๆนะครับถ้าแบบที่3ก็ไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับก็เป็นแบบที่3นะครับจะใช้คีมล็อกแต่เราต้องใช้ผ้าหรือว่าพลาสติกรองฝั่งนี้นะครับป้องกันสีเขาถลอกนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆคีมล็อกบีบแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยนะครับ คีมล็อกบีบเลยเนี่ยนะครับ เห็นไหม เข้าไปสุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ไงคีมล็อกก็ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่ก็คือวิธีการยุบลูกสูบเบรกหรือว่าดันลูกสูบเบรกเข้าสู่กระบอก เข้าสู่กระบอกเบรกนะครับเพื่อนๆก็มี3วิธีง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ ครับเพื่อนๆ3วิธีนะครับที่แนะนำไปที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับแต่ทีนี้การดันลูกสูบเบรกนะครับการดันลูกสูบเบรกนะครับ เวลาเราดันลูกสูบเบรคคืนนะครับก่อนที่เราจะทำการดันลูกสูบเบรกให้เช็คระดับน้ำมัน นะครับให้เช็คระดับน้ำมันที่ปั๊มดิสนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วน้ำมันเบรกไม่ขาดไม่หายไปไหนนะครับน้ำมันเบรกจะลดลงตามความสึกหรอของผ้าเบรกและจานดิสเบรก เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเมื่อไหร่ที่เราดันลูกสูบเบรก นะครับเมื่อไหร่ที่เราดันลูกสูบเบรกย้อนคืนนะครับเพื่อนๆน้ำมันเบรกก็จะขึ้นไปเต็มกระบอกด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ มันจะเกิดปัญหาในส่วนที่ว่า เห็นน้ำมันเบรกลดแล้วไปเติมน้ำมันเบรกเข้าไปที่ปั๊มบน ทีนี้เราจะดันลูกสูบเบรกไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆเราจะดันลูกสูบเบรกคืนไม่ได้แล้วดังนั้น ในช่วงนี้นะครับเราจะดันลูกสูบเบรกพร้อมๆกันกับปล่อยน็อตไล่ลมนะครับเพื่อดันน้ำมันเบรกออก นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับ3เทคนิคนี้นะครับก็เอามาแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปประยุกต์เอาไปเลือกใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับก่อนจบนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้น้ำในเด้อฝากน้ำครับ ช่อง YouTube นะครับ หัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆช่องหนึ่งของผมเองนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ